มาสางขนที่ตายแล้วหลุดร่วงอยู่บนตัวน้อง แล้วก็ขนที่พันกันออกค่ะ การที่เราหวีขนน้องอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยให้น้องเนี่ยผลัดขนได้ดีนะคะ เราใช้ผ้าชามัวชุบน้ำบิดหมาดเช็ดบนตัวน้องก่อน แล้วจึงลงมือหวีขน และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเวลาที่เราหวีเอาขนที่ตายแล้วออกเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการเกิดของเส้นขนใหม่ด้วย แล้วหวีซี่สแตนเลสที่เราเลือกใช้เนี่ยขณะที่เรากำลังหวีขน ก็สามารถตรวจได้ว่าตรงไหนของขนที่มีการพันกัน หรือมีการจับตัวเป็นก้อน เมื่อเจอจุดที่พันกันก็สามารถสางออกได้เลย หวีอันเนี้ยฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบซี่ถี่และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบซี่ห่างเนี่ยเมื่อหวีเข้าไปแล้วจะซอกซอนได้ทุกเส้นขนเลย ใช้เวลาแป๊บเดียวก็สามารถหวีได้ครบทั้งตัวแล้ว สามารถหวีได้ทุกส่วนของร่างกายเลย ตัวหวีทำจากสแตนเลสแข็งแรงและก็ทนทาน ซอกซอนลึกถึงโคนสามารถตีขนให้ฟูสลวยได้ ปลายทู่เมื่อหวีไปแล้วไม่ทำให้น้องรู้สึกเจ็บ เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ทาสหมาทาสแมวควรมีติดบ้านไว้เลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะ ราคาน่ารักสบายกระเป๋ามาก และเขามีมาให้เลือกถึง 3 ขนาดเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่สนใจเราติดตะกร้าไว้ให้แล้วนะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ